ยังวะพัดลมใส่ละ มีแต่มดแดง <laughs> ครับก็สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ครับฮวกหางดำแฟมิลี่นะครับ ก็มาถ่ายทำคลิปเกี่ยวกับ การทำความสะอาดวัดนะครับมื้อนี้แม่ออกทางวัดป่าภูยานางนะครับเพิ่นก็ มา ดูแลวัดนะครับ จำศีล ครับพอดีมีทางไฟฟ้าเพิ่นมาจัดการเรื่อง กิ่งไม้นะครับ กิ่งไม้ก็เลยสิต้องพากันเก็บกันเมี้ยนแต่ว่าปัญหาก็คือ มดแดงหลายคัก <laughs> มดแดงหลายแฮง ครับ ซอยกันนะครับ เดี๋ยวคุณแม่มากอีหยังน้อน่ะน้องเบิ่งก็ดู ไม่ห้อง เอาเบิ่งก็ดูหมากอีหยังอันนั้น เอ้ยอันนี้มัน
เอาต้มจุ่มได้อยู่บ่มากันนี่เบิ่งแน่พุ่นน่ะ
หมากตาดนะครับพี่น้อง
ต้นอยู่พุ่นน่ะ
ครับหมากตาดหมากตาดหมากตาดใส่ส้มสมได้ครับหมากตาดครับหมากตาดหมากตาดหมากตาด ครับนั่นคือไม่ออกเนาะผู้ เพิ่นมาจำศีลเป็นประจำ
หมาหังมันเอา
<laughs> ครับผมครับผม ครับครับครับ ครับตอนนี้ก็ พ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> เรียบร้อยแล้ว <laughs> ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ <laughs> ก็เรียบร้อยเลยขออนุญาตไป รีวิวทั้งเทิงน้ำอีกจักหน่อยครับ ครับช่วงนี้วัดป่าภูยานางของเรานะครับกำลัง ติดตั้งเสาไฟฟ้านะครับนี่คือทางขึ้นนะครับ พญานาคสวยงามนะครับ ทางขึ้น จะมีพญานาค นี่คือทางขึ้นไปทั้งโบสถ์นะครับนี่คือเสาไฟ ที่เพิ่นติดตั้งไว้นะครับก็สิติดตั้งทั้งเบิดจำนวน10เสานำกันนะครับ10เสาก็ตก เสาละ 2,800 บาทนะครับ พี่น้องเราผู้ใดมี ใจใส่ศรัทธานะครับอยากมาทำบุญร่วมกัน ก็เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญ ร่วมเป็นเจ้าภาพ ซื้อหลอดไฟซื้อเสาไฟ หลอดไฟก็ชุดละ500นะครับเสาไฟก็ต้นละ 2,800 บาทนะครับนั่นคือ ทิวทัศน์ทางขึ้น สำหรับโบสถ์นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็คือสิ เอาส่ำนี้ก่อนนะครับ